อ้าวเด็กๆโอ้พี่การขับรถไปซื้อขนมมาแล้วได้อะไรมาบ้างคะ
ได้มาหลายอย่างเลยมีอันนี้แล้วก็นมเดชมิลคิด
โอเคจอดรถไว้ไป อ้าว
ขนมมาแล้ว พี่กินด้วย เลยน้องกินด้วยโอเคพี่จะแบ่งให้ทุกคนกินเลยนะ อร่อยมาก อร่อยมาก มากจริงๆเลย เอ๊ะเราลืมไปอย่างหนึ่งน้ำเปล่านี่นะถ้าเราไม่มีน้ำเราก็จะตายเดี๋ยวพี่ไปหา สวัสดีค่ะวันนี้เราตั้งแคมปิ้งอย่างนี้เลยเราจะมาใช้ชีวิต แคมปิ้งนี้ 24 ชั่วโมง บ้านของเรานี่ ก็มีรถด้วยนี่ยังทำสร้างไม่เสร็จแต่เรายังใช้ได้
อืม
มามี หลังคา พวกเรามีหลังคาด้วยแล้วก็มีเจ้าน้องฟองดีดูดูดีบู เป็นต้นไม้พวกเรามีตุ๊กตาอยู่ในใต้เก้าอี้
ขอเข้าไปเที่ยว
มีขนมด้วย
ในแคมป์ได้ไหม อ๋อมีขนมด้วยมีอะไรบ้างคะ
ขนมเรายังไม่ได้จัดเดี๋ยวพี่ไปซื้อขนม
ไหนขอมาเยี่ยมหน่อยอู้ในแคมป์อุ้ยมีสัตว์เลี้ยงเยอะแยะเลยมีอะไรบ้างเนี่ย
น้องมีขนมด้วย คุณโรมิก็มาด้วย
โอ้อ๋อพี่กันจะขับรถไหนอู้มีรถด้วย กันจะขับรถไปซื้อขนมนะคะอ้าวขับยังไง โอ้ อ้าวโอเคพี่การขับรถไปซื้อขนมมาฝากน้องรักนะคะน้องรักรออยู่ที่บ้านนะคะ โอเค โอ้
กลับมาแล้ว
อ้าวเด็กๆโอ้พี่การขับรถไปซื้อขนมมาแล้วได้อะไรมาบ้างคะ
ได้มาหลายอย่างเลยมีอันนี้แล้วก็นมเดชมิลคิด
โอเคจอดรถไว้ไป อ้าว
ขนมมาแล้ว พี่กินด้วย เป็นน้องกินด้วยโอเคพี่จะแบ่งให้ทุกคนกินเลยนะ
Flies in the buttermilk shoe, fly shoe. Flies in the buttermilk shoe, fly shoe.
อร่
Skip to my loo, my darling.
อร่อยมาก
Skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream
เรา ลืมไปอย่างหนึ่งน้ำเปล่านี่นะ ถ้าเราไม่มีน้ำเราก็จะตาย เดี๋ยวพี่ไปหาน้ำมาให้
Skip to my loo, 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 skip to my
ขับรถก่อน
loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
อ๋อตอนนี้มี คนไข้ ด่วนต้องการรักษาด่วนคุณหมอต้องรีบไปโอ้โหสองอันเลยโอ้เอาอุปกรณ์คุณหมอไปไหนต้องไปรักษาด่วนละ อุปกรณ์คุณหมอล่ะ อุปกรณ์ผ่าตัดล่ะอุปกรณ์ล้อเข็นคุณหมอ ลืม เอาไปทั้งล้อเลยค่ะ เข็นไปทั้งล้อเลยสิคะอ้าวไปรักษาเลย อ๋อ นี่โอ้มีคนไข้รอเยอะแยะเลยหลายตัวเลยรักษาตัวไหนก่อนดีคะคุณหมอ อ๋อน้องเหมียวเป็นอะไรเนี่ยตรวจดูซิตรวจดูก่อน คุณหมอตรวจน้องเหมียวดูก่อน โอ้เป็นไข้เหรอคะต้องทำไงดีป้อนยาอ๋อต้องป้อนยาก่อน
What'll I do?
อืม
What'll I do? Lost my partner, what'll I
มา แดง
อ๋อน้องหมาแข็งแรงละอ๋อต่อไปรักษาตัวไหน
นะคะรู้ชื่อหมานี่
อืม ตัวนั้นเป็นอะไรคะ
มันเป็นเด็กเจ็บ
อ๋อเป็นเจ็บต้องทายาใช่ไหมอ่ะคุณหมอทายาก่อน เอายาตัวไหนทา
อันนี้
รักษาละเอาลืมอะไรคุณหมอ คุณหมอลืมอะไรเหรอ
หนู
ลืมรถตอนนี้รักษาเสร็จแล้วเหรอคะคุณหมอคุณหมอจะกลับบ้านละอ๋อให้สัตว์พักผ่อนก่อนใช่ไหมอ๋อคุณหมอลืมรถเอาคุณหมออะไรเนี่ย โอ
เดิน้ได้เลย
กันไกลตกเลยเอาคุณหมอเอาต่อไปพี่กันไปทำงานละ
จะไปนี่ขายของหาตังค์
โอ้ อ๋อหาตังไปทำอะไรคะ
ไปซื้อรถใหม่เพราะว่าเราไป เดินผ่านที่ตลาดเราเห็นร้าน ขายรถสีชมพูเราอยากได้มากเลยเราก็เลยจะหาตังค์ไปซื้อ
โอ้หาตังค์ไปซื้อตัวนี้ขายอะไรบ้างนี่คะไหนขอดูหน่อยโอ้ขายอะไรคะ
ขายสมุดไม้บรรทัดแล้วก็มีถุงซิปสีเขียวกับสีชมพู
โอ้สมุดเล่มกี่บาทคะ
สมุดเล่มละ5 บาท
เล่มละ5 บาทโอ้มีสีอะไรบ้างเนี่ยไหนแม่ดูสิ
มีหลากหลายสีเลย
มีหลายสีเลยอันนี้สีอุ้ยเป็นลายน้องเหมียวด้วย
สามารถซื้อกลับบ้านได้
อ๋อมีโอ้ยอันนี้มีหลายเล่มเลย
ข้างล่างก็มีอีกนะคะ
แม่ขอสีนี้ ขอสีนี้นะคะเล่มละ5 บาทใช่ไหมคะ
ข้างล่างก็มีอีกเยอะเลยนะคะ
อ้าว ค่ะ จ่ายตังค์ให้แล้วค่ะ 5 บาทโอเค
นี่
ขอบคุณค่ะขายดีๆนะคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ตอนนี้เราหาเงินได้มาเยอะเลยเราจะมานับเงินกันค่ะ โอ้โหมีหลายแบงค์เลย เราจะเอารถเก็บไว้ก่อน
Hickory dickory dock, the hen pecked at the clock. The clock struck six,
เราจะมาดูเงินกัน
Hickory dickory dock,
น้องจะลงอยู่ไหนน่ะ
เรามีแบงค์พัน แบงค์50แบงค์ร้อยแล้วก็แบงค์500พวกเรามีเยอะเลย
เดี๋ยวจะไปทำอะไรคะ
พวกเรามีแบงค์พันด้วย เราจะเอาไปซื้อรถกัน
ได้ละ ป้าไปกันเลยไหม
เลยนั่นไงพนักงานขายรถค่ะ
ป้าพนักงานขายรถมาแล้วอ้าวเก็บกัน
ขอซื้อ
ตอนนี้เรามาถึงที่โชว์รูมรถแล้วนะคะมีทั้งรถคันใหญ่คันเล็กแบบถีบแบบสีชมพูมีทั้งสกูตเตอร์ด้วยโอ้โหเหรอ โอ้คันใหญ่ๆเลยน้องรักอยากเอาคันไหนคะ
อันนี้
โอ้น้องรักจะเอาคันนี้ตังพอไหมเนี่ย เอาพี่กันสนใจคันไหน โอ้พี่กันจะเอาคันสีชมพูใช่ไหมคะสีชมพูนี้
แมนแมนแมน
ไม่เหรอโอ้โห กี่บาทเนี่ย
เข้าไป
คันสีชมพู 1,500ค่ะ
เหรอคะ
ค่ะแบงค์พันกับแบงค์500แบงค์พันหนึ่งใบแบงค์500หนึ่งใบค่ะ
โอเคค่ะ แบงค์500หนึ่งใบใช่ไหมมีขนมด้วย
โอ้ของน้องมีขนมด้วยอ่ะน้องรักของน้องรักนี่30,000ค่ะ
ไม่เป็นไร ค่ะเดี๋ยวพี่จ่ายให้
พี่กันจ่ายให้ทั้งปึกเลยของพี่กัน 1,500ค่ะรับมา 1,500นะคะโอเคส่วนของน้องรัก 30,000ค่ะ
30,000
แบงค์พันทั้งปึกเลยค่ะ
ทั้งปึกนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
โอ้โหนี่รับมาแล้วนะคะลองขับดูก่อนนะคะ ลองไถไปก่อน
ว้าวใช้ได้ค่ะ
ขับกลับบ้านเลยนะคะเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะน้องรักเปิดรถสตาร์ทดูเลยค่ะ โอ้จับพวงมาลัยไว้ด้วย จับพวงมาลัย
นี่รถขับอัตโนมัตินี่นะ
อ๋อขับอัตโนมัติ โอ้โห อ้าวเด็กๆได้ละ
พี่กินได้ไหมเนี่ยนิดเดียว
แบ่งกันแบ่งกันได้ได้ได้อ่ะ อ้าวแบ่งกันกินก่อนก่อนจะเดินทางนะคะ โอเคอ่ะเอาขนมวางจับพวงมาลัยไว้ขับรถดีๆจับพวงมาลัยไว้ด้วยเอากินขนมก่อน กลับบ้านเนาะขับรถกลับบ้าน ตกแล้วไม่เอา โอเค โอ้ยเก่ง ไปยัง ไป let's go น้องรักขับไปได้ไหม ไป ตามไป ขับให้ถึงบ้านนะคะ อ้าวถึงบ้านแล้วค่ะลงได้ เก็บของอุปกรณ์ทุกอย่างลง มาถึง
น้องหน่อยได้หรอ
พี่การช่วยน้องหน่อย อึ๊บ
ลงไม่เป็น
<laughs> อ้าว
ไม่เป็น
กลับมาบ้านแล้วพักผ่อนกันเลยได้รถมาเลย กลับไปนั่งกินที่บ้านหน้าบ้านให้เรียบร้อยอ้าว
น้อง เราสามารถซื้อ อะไรก็ได้แล้ว
ตอนนี้ถึงบ้านแล้วมาฉลองกันเลยโอ้โหไปซื้อรถใหม่มานะคะมา2คันเลยสีชมพูแล้วก็สีแดงเลย อ้าว กินกันสนุกใหญ่เลย โอเคนะคะวันนี้สำหรับคลิปนี้
พวกเราก็ขอลาไปก่อนฝากเพื่อนมากดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคลิป ช่อง YouTube น้องด้านนารักด้วยนะคะ บ๊ายบาย เฮ้ยแมว